หนังสือเรื่องคือเมฆสีขาว ทางก้าวเก่าแก่ วรรณกรรมพุทธประวัติในทัศนะใหม่ ประพันธ์โดย Thich Nhat Hanh
บทที่ หกสิบเอ็ด สีหนาท ตอนที่สอง ภิกษุทั้งหลาย อวิชชาเป็นตัวครอบคลุมห่วงทั้งสิบสองของสายโซ่แห่งการมีอยู่ของสรรพสิ่ง การเพ่งภาวนาในสภาวะที่แท้จริงของเหตุปัจจัยที่อิงอาศัยกันเกิดมีขึ้น ช่วยให้เราสามารถขจัดอวิชชา เพื่อข้ามพ้นความวิตกกังวลและความทุกโศกทั้งปวง บุคคลผู้ตรัสรู้แล้ว เดินอยู่เหนือคลื่นแห่งความเกิดและความตาย โดยไม่จมลงในกระแสคลื่นนั้น บุคคลผู้ตรัสรู้แล้ว ย่อมอาศัยห่วงทั้งสิบสองของสายโซ่แห่งการมีอยู่ของสรรพสิ่ง เป็นประดุจดังล้อเกวียน บุคคลผู้ตรัสรู้แล้ว ดำรงชีวิตอยู่ท่ามกลางโลก แต่ไม่มีวันจมปลักอยู่กับโลก ภิกษุทั้งหลาย จงอย่าพยายามวิ่งหนีจากความเกิดและความตาย สิ่งที่ท่านต้องทำก็เพียงแต่ขึ้นไปอยู่เหนือความเกิดและความตายเท่านั้น การอยู่เหนือความเกิดและความตายคือการบรรลุธรรมของมหาสัตว์ทั้งหลาย ในการสนทนาธรรมต่อมาอีกหลายวันหลังจากนั้น พระมหากัสสปะได้เตือนความทรงจำแก่คณะสงฆ์ว่าในอดีตที่ผ่านมา พระบรมศาสดาทรงแสดงปฏิจจสมุปบาทสูตรหลายครั้ง ดังนั้นจึงถือได้ว่าพระสูตรนี้เป็นหัวใจของมรรคแห่งการรู้แจ้ง พระมหากัสสปะยังเตือนความทรงจำแก่คณะสงฆ์อีกด้วยว่า ครั้งหนึ่งพระบรมศาสดาทรงใช้ต้นอ้อเพื่อสาธิตคำสอนว่าด้วยหลักการอิงอาศัยกันเกิดมีขึ้น พระบรมศาสดาทรงกล่าวว่าสิ่งต่างๆไม่จำเป็นต้องมีผู้สร้าง สิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้โดยอิงอาศัยอีกสิ่งหนึ่ง อวิชชาเป็นเหตุให้เกิดแรงขับและแรงกระตุ้น แรงขับและแรงกระตุ้นก็เป็นเหตุให้เกิดอวิชชา เช่นเดียวกับต้นอ้อต้องพึ่งพิงต้นอื่นจึงสามารถทรงตัวอยู่ได้ หากต้นอ้อต้นหนึ่งล้มลง ต้นอ้อต้นอื่นๆก็จะล้มลงด้วย นี่คือความจริงของสรรพสิ่งในจักรวาล หนึ่งก่อให้เกิดหลายสิ่ง และหลายสิ่งก่อให้เกิดหนึ่ง หากเราพิจารณาอย่างลึกซึ้งแล้ว เราจะสามารถเห็นหนึ่งอยู่ในหลายสิ่ง และเห็นหลายสิ่งอยู่ในหนึ่ง ในช่วงฤดูเข้าพรรษาเดียวกันนั่นเอง มีพวกพราหมณ์หลายคน พากันมากล่าวหาพระพุทธองค์ว่า ทรงร่วมหลับนอนกับผู้หญิง และทำให้ผู้หญิงคนนั้นตั้งครรภ์ พราหมณ์พวกนั้นเลือกนางพราหมณีสาวมีเสน่ห์ผู้หนึ่ง ชื่อว่าจินจา พวกเขาบอกแก่นางว่า พระพุทธองค์เป็นต้นเหตุทำให้ความศรัทธาในบรรพบุรุษของพราหมณ์เสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ว โดยการชักจูงให้คนหนุ่มเป็นจำนวนมาก กลายมาเป็นสาวกของท่าน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะปกป้องลัทธิพราหมณ์ นางจินจาจึงตกลงตามแผนการนั้น ทุกๆวัน นางจินจาจะเข้าสู่วัดเชตวัน สวมอาภรณ์สารีงดงาม พร้อมกับมีช่อดอกไม้สดอยู่ในมือ นางไม่ได้เข้าอารามในช่วงแสดงพระธรรมเทศนา แต่จะรอคอยอยู่ข้างนอกหอธรรม จนกระทั่งผู้คนพากันกลับบ้าน ตอนแรกๆ เมื่อใครถามว่านางกำลังจะไปไหน หรือกำลังจะทำอะไร นางก็จะเพียงแต่ยิ้มตอบ หลังจากนั้นอีกหลายวัน นางก็เริ่มพูดตอบอย่างเหนียมอายว่า ฉันกำลังไปยังที่ที่ฉันกำลังจะไป หลังจากที่กล่าวตอบอย่างมีเลศนัยเช่นนั้นมาหลายสัปดาห์ นางจึงเริ่มใช้คำพูดตอบว่า ฉันกำลังไปหาพระสมณะโคดม และในที่สุดก็มีผู้ได้ยินนางกล่าวอ้างว่า นอนในวัดเชตวัน ช่างน่าอภิรมย์ยิ่งนัก คำพูดดังกล่าวทำให้หูของพุทธบริษัทร้อนเผา คฤหัสถ์บางคนเริ่มรู้สึกลังเลสงสัย แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา วันหนึ่ง นางจินจาได้เข้ามาในขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงพระธรรมเทศนา สังเกตเห็นได้ว่าท้องของนางกลมโต ในระหว่างที่ทรงแสดงพระธรรมอยู่นั้น นางจินจาได้ยืนขึ้น กล่าวด้วยเสียงอันดังว่า พระอาจารย์โคดม ท่านพูดธรรมะอย่างน่าเลื่อมใส ท่านได้รับความเคารพอย่างสูงส่ง แต่ท่านไม่สนใจใยดีกับผู้หญิงคนนี้ที่ท่านทำให้ท้อง เด็กที่ฉันกำลังอุ้มท้องอยู่นี้ คือลูกของท่าน ท่านจะรับผิดชอบต่อลูกของท่านเองหรือไม่ ทั้งที่ประชุมพากันตกตะลึง ทุกคนจ้องมองไปที่พระบรมศาสดา พระพุทธองค์ทรงพระสวน ยิ้มอย่างสงบแล้วตรัสว่า นี่แน่น้องหญิง มีแต่ท่านกับตถาคตเท่านั้น ที่รู้ว่าเรื่องที่ท่านพูดเป็นความจริงหรือไม่ ที่ประชุมไม่สามารถสะกดกลั้นความสงสัยไว้ได้อีกต่อไป ชาวบ้านหลายคนลุกขึ้นด้วยความโกรธ นางจินจาเกิดความกลัวขึ้นในทันใดว่า ชาวบ้านอาจจะทุบตีนาง จึงมองหาลู่ทางหนี แต่ในความตื่นกลัว นางได้วิ่งชนเสาล้มลง ขณะที่พยุงกายลุกนั้น ท่อนไม้กลมขนาดใหญ่ก็หล่นลงมาจากส่วนท้องของนาง ตกลงมาทับเท้า นางร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วก้มลงกุมนิ้วเท้าที่บาดเจ็บ คราวนี้ท้องของนางจินจาแบนราบลงเหมือนเดิม มีเสียงถอนหายใจโล่งอกมาจากที่ประชุมชน หลายคนเริ่มส่งเสียงหัวเราะ อีกหลายคนตะโกนขับไล่สายส่งนางจินจา ภิกษุณีเขมายืนขึ้น และเข้าไปช่วยประคองนางจินจาออกจากห้องประชุม หลังจากสตรีสองนางออกไปแล้ว พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมต่อไป ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น